สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะมินก็ได้เดินทางมาที่บ้านของคุณยาย สองเจ็ดศูนย์ นะคะ หลังจากที่ว่างวดเมื่อกี้ก็ <laughs> ก็น่าจะเจ็บหนักกันอยู่พอสมควรนะคะท่านผู้ชมเนาะก็เลขคุณยายนะคะไม่ไม่ได้เข้าเลขท้าย สองตัว เอ้ยไม่ไม่ได้เข้าเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งหรือว่าเลขสองตัวนะคะ แต่ว่าเลขคุณยายนะคะ ไปเข้าเป็นเลขท้ายสามตัวนะคะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าก็ยังมีบ้านเลขที่ของคุณยายนะคะที่ อ่าแต่ว่าแอดมินไม่ได้พูดถึงเนาะไม่ได้พูดถึงจริงๆนะคะ ส่วนมากก็จะมั่นใจในเลข ศูนย์เก้าหนึ่ง ของคุณยายเป็นส่วนมากนะคะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่ามันมีเป็นที่ว่าคุณพ่อนะคะ คุณพ่อของคุณยายแบกข้าวมาหานะคะท่านผู้ชมแล้วก็แบกข้าวขึ้นไปบนบ้านนะคะ ในช่วงจังหวะนั้นที่ที่หลังกล้องหลังไมค์เนาะท่านผู้ชมก็ได้นั่งพูดคุยกันอยู่นะคะ ก็ว่าเอ๊ะพูดถึงบ้านเลขที่อยู่นะคะ เป็นศูนย์หกแปดนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าก็ไม่ได้ถ่ายลงนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะงวดนี้งวดนี้นะคะ เราก็แก้มือได้นะคะท่านผู้ชมเนาะก็ ก็อย่างที่เอมินบอกนะคะท่านผู้ชมความฝันก็คือความฝันนะคะ เอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะท่านผู้ชมเนาะเพราะฉะนั้นนะคะแอดมินก็หามานะคะ หามาหาความฝันหาตัวเลขมานะคะ ก็เพื่อให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมเนาะแนวทางฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ก็ วันนี้ก็เป็นท้ายวีคอยู่นะคะโอ้ไม่ใช่ท้ายวีคเป็นต้นวีคนะคะท่านผู้ชมเนาะเป็นต้นวีคอยู่นะคะ คุณยายก็ฝันต้นวีคเลยนะคะท่านผู้ชมเป็นคนแก่แล้วก็เป็นเด็กน้อยมาบอก เดินมาทางวัดเลยนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าจะมาบอกมาลักษณะอ่ายังไงเป็นตัวเลขตัวไหนนะคะ เราก็จะไปติดตามพร้อมๆกันเลยนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะคะมินก็สวัสดีปีใหม่ เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปของแอดมินในวันนี้นะคะแอดมินก็ขอให้ เอฟ ซี ของแอดมินนะคะ แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนานะคะ แล้วก็รวยๆนะคะ รวยทุกสิ่งรวยทุกอย่างนะคะ รวยเงินทอง รวยสุขภาพ รวยความสุขนะคะ โอเคค่ะ เราก็จะไปติดตามเลขคุณยาย สองเจ็ดศูนย์ พร้อมๆกันเลยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมนี่ก็จะเป็นบรรยากาศในวันนี้นะคะ ที่บ้านของคุณยาย สองเจ็ดศูนย์ นะคะ เพราะว่าก็มีการอ่าเป็นห่อข้าวต้มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห่อข้าวต้มเขมรข้าวต้มลาวนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้เลี้ยงพระในวันปีใหม่นะคะท่านผู้ชมในช่วงปีใหม่นะคะนี่นะคะ เป็นบรรยากาศนะคะท่านผู้ชมแล้วก็แอดมินก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ ที่ ช่วยเอ่อที่โอนเงินนะคะ ร่วมมาทำบุญ เลี้ยงพระในวันปีใหม่แล้วก็คุณยายนะคะ ก็ได้นำเงินส่วนนี้นะคะ มา ถ้าเป็นอีสานเนาะท่านผู้ชมมาแอมบ้าน <laughs> มาแอมฝาบ้านนะคะท่านผู้ชมเนาะนี่นะคะเป็นบรรยากาศนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราก็จะไป ติดตามความฝันของคุณยายพร้อมๆกันเลยนะคะ
นี่ครับ คุณยายของกับมาครับซอยกัน ซอยกันห่อข้าวต้มขนมเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพื่อว่าจะเลี้ยงพระในวันพรุ่งนี้ครับผม
เรื่องพระปีใหม่นี่ล่ะ
คุณยายของก็เจ็บขี้แห้งคือกัน
เจ็บเบิดทุกคน
แต่ว่าเลขที่ว่ากันเอาเลยครับท่านผู้ชมเรื่อง
โอ้ยเว้าแล้วก็ บ่พาแปลแล้วก็บ่พากันเอาทั้งสาม
เรื่องบัตรเลขที่เนาะคุณยายเนาะ
ทั้งสามโตโอ้ยเสียดายแฮง
บัตรเลขที่ศูนย์หกแปดตรงๆเลยเนาะคุณยายเนาะ
แม่ สามโตเลย
โอ้ยเสียดายครับท่านผู้ชมเปะก็คือว่าล่ะคุณยายก็มั่นใจทุกคนที่เอาเลขคุณยายไปงวดนี้มั่นใจทุกคนเลยครับ ว่าจะเป็นยายบัวว่าจะเป็นคุณยายของอย่างสี่ครับที่ว่าเอาไปนอนเสียงเบิ่งก็ปรากฏว่าฝันดีเบิดสุขสุขคนเนาะ
ฝันดี
ฝันดีเบิดสุขสุขคนก็ถึงว่ามั่นใจแต่ว่า มีบ่เลขคุณยายก็ยังมีอยู่เลยครับเป็นสี่หนึ่งเก้าเป็นเลขท้ายสามตัวเนาะไอ้ไม่ได้เนาะ
แม่นแม่น
เป็นสี่หนึ่งเก้า
Yes.
ครับมันก็อยู่ในในฉลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับผมกับพ่อเที่ยงก็ย้ำตลอดเวลาครับว่าให้เป็นฉลากกินแบ่งของรัฐบาลเนาะครับเนาะ ก็คือว่าล่ะครับแต่ว่าเพิ่นจะเอาไปเฮ็ดแนวอื่นก็บ่มีสิทธิ์หวงห้าม แต่ส่วนมากคนก็จะมุดลงทางใต้ดินพุ่นละ <laughs> อย่างยายของยายของในลอตเตอรี่ว่ายายของ
บ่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 
ได้ยินข่าวว่าได้หลายใบอยู่แต่บ่เอาได้เป็นบ่สี่เอานี่มีแต่ศูนย์มีแต่หนึ่งแม่นบ่
เออ
โอ้ยก็เสียดายได้นอนไปอยู่ทั้งท้ายเนาะคุณยายเนาะ
ยังวะ
อืม ออกหมด อันนั้นนะอัน
เกือบได้เลขท้ายนิดตัวเดียว
ไปป้าน้อยบ่
เออ
โอ
ได้ได้ห้าหนึ่งเก้าเลขท้าย
้ โอ้คุณ ป้าป้าน้อยได้หาหนึ่งเก้าโอ
เออ มันออกสี่
้ย
สี่หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าเลขท้าย
มันออกที่หนึ่งเก่าเด้
ครับแม่นอยู่
อืม
งวดนี้ฝันว่าจังไดก่อนคุณยายงวดนี้
ฝันว่าเด็กน้อยย่างมาทางวัดพุ่นละ
มาทางวัดบ่บัดนี้มาทางวัด
ย่างมา มาทางวัด
นี่ครับ
สองสองขวบนี่ล่ะ ก็มายืนประตูเขาไปหอดยายมายายเพิ่นว่า ยายหูหนวกแล้วบ่ ได้ได้ยินบ่เพิ่นว่า
เอา เอาคือว่าอย่างซั่น
คันเว้าค่อยๆได้ยินบ
แล้วผู้เฒ่าผู้แล้วผู้แล้วแล้วมันหัวาผู้เฒ่าเนาะ
่ มันก็ถามเนาะ
ระวังระวังปู
ว่าผู้เฒ่า
ครับ
นะ
หูหนวก
คุณโน
ได้ยินคักบ่ยายได้ยินอยู่ยายได้ยินอยู่เว้ามา มาบอกเลขยาย
โอ้
แปดสามศูนย์
ระวังล้มนะไต
ซื้อ
แปด
เติ้ล
เลยยาย
แปดสามศูนย์
จ้ะ
เด็กน้อยบ่บัดนี้
เด็กหน่อยเด็ก
บ่แม่นเป็ดน้อยผู้เก่าบ่เหรอ
ก็จังว่าเด้อเป็น
บ่แม่นผู้บอกสี่แปดสองนั่นบ่
เป็นเป็นเด็กหน่อยก็ได้เด้อเป็ดเป็ดเป็ดมันกับ ผีน่ะมันมาเป็นเป็ดเนาะ
เป็ดน้อยเนาะ แม่น
ย่าก็คิดคือเจ้า
โอ้แต่มามาทางหลังทางวัดคือเก่าบ่คุณยายงวดนี้
มาทางนั้นคือเก่า
บ่ได้มาแต่ทางทาง
บ่บ่ได้มาทาง
แต่ว่าแต่ว่าก็มีหลายคนที่ว่าเพิ่นเคยมาเข้าฝันคุณยายแล้วก็มา
คันมา
มาทางวัดนี่เนาะ
ย่างมาทางวัด
เออ
อืม
แม่น
แม่นแหละ
ว่าผู้ชายผู้ชายสองคนคือกัน
ตัวตัวใดนะคะคุณยาย
เป็ดน้อยก็มาทางนี้
แปดสามศูนย์
แปดสามศูนย์
ค่ะ
อ๋อแปดสามศูนย์
แปดสามศูนย์ครับท่านผู้ชมก็ลองเอาไปพิจารณาอีกครั้งหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ คุณยายมีความฝันคุณยายเพิ่นก็บอกสู่ฟังครับแล้วแต่คนจะมักบ่มักเด้อครับท่านผู้ชม
เออแล้วแต่แล้ว
อืม
อันนี้บ่ได้บ่ได้บ่ได้บังคับนะ
แต่
แมน
ครับท่านผู้ชมบ่ได้บังคับ
แต่จะจะจะคิด
เพิ่นเพิ่นมาหาตองหวดบ่คะคุณยาย
มาเมื่อคืนก็มาตอนวันก็มา
โอ้ตองหวดกับเมื่อคืน
อืม
มาตำรวจเพิ่นมาว่าจังไดคุณยาย
คนมาว่า อัน สามแปดศูนย์
โอ้มาตำรวจเพิ่นบอกเป็นสามแปดศูนย์
ก็ตัวเดียวกัน บ้านนี้เพิ่นมาเมื่อคืนเพิ่นว่าโมเมนเอาเลขแปดมาเป็นหลักร้อย แปดสามศูนย์
โอ้ก็เล่นแปดสามศูนย์
แต่แต่มาก่อนนั่นสามแปดศูนย์
อื
อืม
ม
โอ
สามแปดศูนย์
้
เออตัวเดียวกันล่ะมันอยู่
แปดสามศูนย์
เจ้าเดียว
แต่ว่ามันก็เป็นตัวเดียวกันเนาะคุณยายเนาะ
ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันเพียงแต่สลับสลับ
แม่น
เออสำหรับ
หลักร้อยกันซื่อ
นั่นละ
สามแปดศูนย์แปดสามศูนย์
อืม
อ่ามื้อที่ว่าเพิ่นเพิ่นมาตองหวดนี่ค่ะคุณยายเพิ่นเพิ่นมาจั่งใดคะ
เพิ่นก็มาแต่ทางวัดพุ่นล่ะ
โอ้มาจากทางวัด
อืมแต่ว่าเป็นผู้เฒ่าแล้วเป็นผู้เฒ่าแล้ว
โอ้เป็นผู้เฒ่า
บ้านนี้เมื่อคืนเป็นเด็กน้อย
โอ้อันอันต่อวีกนั่น้เป็นผู้เฒ่า
โอ
ผู้เฒ่า
อืมแต่เมื่อคืนนี่เป็นเล็กน้อย
เป็นเด็กน้อย
โอ้มา
สองขวบสองปี
เป็นไดวัตถุอย่างนะลูก นั่นเทือก็เป็นงูเป็นหนักมาก
แต่แต่พอดีอันนี้มาเนาะคุณยายเนาะ
แม่นค่ะคุณยาย
เออ
อืม
แม่นค่ะ
แล้วแต่
แต่แต่คนสิมา
เพิ่นเพิ่นมาบอกแปดสามศูนย์นะคะเนาะ
อืม
ตอนแรกเพิ่นมาสามแปดศูนย์
สามแปดศูนย์เป็นตัวเดียวกัน
โอ
ก็เป็นตัวเดียวกันล่ะครับท่านผู้
้
ตัวเดียวกัน
ชมเป็นตัวเดียวกัน
แม่นตัวเดียวกัน
อืม
เพียงแค่สลับตำแหน่ง
แมน
อืม
แค่
สลับ
แค่
นี้
ที่กัน
แมน
บ่มีหยังมากมายเนาะค่ะเนาะ
บ่เปลี่ยน คือเก่า
อืมงวดที่แล้วก็ อย่างที่รู้ๆกันเนาะเป็นเลขบ้านเลขที่ของคุณยาย
อืม
นะคะเป็นบ้านเลขที่ของคุณยายแต่ว่า อ่าเลขของคุณยายนะคะก็ ไปอยู่เลขสามโตว
ทีนี้
อืม
เออ
เลขท้ายสามโตวนะคะ
แต่ บางครั้งอาจจะเห็น
แต่ว่าแต่ว่าอันคิดไปหาเลขบ้านอยู่บ่ได้
เห็นปูอยู่ใน ในจอเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
บ่เอาออก
โอ
ปูเพิ่นก็
้
ศูนย์
มาตั้งแต่สังขาเพิ่นครับเพิ่นไปบวชเด้อเพิ่น
หกแปดถึงสามตัว
สามโตวตรงๆเลยเนาะ
เพิ่นก็เป็น
ตรงตรง
ค่ะเนาะ
ญาติพี่น้องนี่แหละครับ
เข้ากับแกเขาขึ้นไปถึง
ถึงเฮือนแกเขามาให้พ่อนั่น
คนบ่ได้เว้าว่า
แม่นอยู่
เนาะคุณยายของเนาะ
เออ
เออ
แม่นอยู่
ใช่ใช่ใช่
เพิ่นแก้เขาขึ้นมา
อัน
เออแก
ถึงเฮือนเฮาบ่
เออ
เขาขึ้นมาใส่ทั้งเพื่อนเลย
เรื่องแต่บ้านอีกทีเนาะก็มั่นใจแต่เป็นเลขกันนี่เนาะ
เขาก็เว้ากันอยู่เนาะอันบ้านเลข
ก็
แม่น
ที่ตัวไหนใหญ่พุ่นว่า
ก็ได้ว่าอยู่แต่มันก็เว้ามันบ่ได้เว้าทุกคลิปที่ละบัดนี้
แต่ว่าอยู่ เออเออ
เป็นเป็นเป็นพ่อเนาะค่ะเนาะเป็นพ่อคุณยายเนาะค่ะเนาะที่ว่าเพิ่นแก่เขาไปเทิงเรือน
อืมเป็นพ่อ นั่นแหละอืมโอ้ยก็ว่าสิซื้อคักๆเสียดายแฮง
เสียดายเนาะคุณยายเนาะ
บ่ได้เอาตัว
เพราะว่าเพราะว่างวดที่แล้วนี่ที่ที่พ่อเพิ่นมานี่ก็คือจะมาจอดอยู่แค่หน้าบ้านเนาะค่ะเนาะแต่ว่า
อืมอืมมาทางนี้อืม
แต่ว่าเที่ยววังหันก็คือเพิ่นเพิ่นเพิ่นแบกไปเทิงเรือนเลย
มาเทเขา อืม
อื
ก็เป็นบ้านเลขที่ศูนย์หกแปด
ม
เว้าบอกเว้าบอกเขาว่าโอ้ยจะเสียดายแฮง มันเป็นบ้านน่ะชื่อเว้ากันอยู่เฮาก็บ่
เออบอกกันอยู่เนาะ
<laughs> เว้าอยู่คุณยายเว้าอยู่แต่ว่ามันก็บ่ได้เว้าทุกคลิปอะนะ
มันสิไป เป็นบ้านเนี่ยชื่อบ่
เออ
นั่นน่ะ
มันบ่คือตัวเลขที่เฮาได้
คือแม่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 
นั่นแหละ
นะ
แม่นอยู่
แม่นค่ะ เพราะว่าพวกหวานว่าหันกะไผๆกะมั่นใจในเลขตัวนี้เพราะว่า
เออ
แม่น
เอาเอาไปนอนเสี่ยงนอนฝันก็ฝันดีเนาะค่ะเนาะคุณยาย
เออก็ฝันดี
แม่นย้อนย้อนคนว่าเอาตัวเลขไปเสี่ยงแล้วฝันดีนั่นล่ะก็มั่นใจ
เว้าเว้าเว้าตาม
แม่น
ก็สิบ่ได้เว้าอีกเนาะ
ความจริงนั่น
แม่นคุณยาย
ตามความจริงนั่นมันสิมาอยู่ในหลวงมันมันเปลี่ยนมือออกซื่อๆมันมันบ่ออกวันที่หนึ่งอีหลีเด้
อื ม
เออมันเปลี่ยน
เออ เออคิดคิดเบิ่งให้ดีๆเด้อลูกคิดเบิ่งดีๆ
แม่น แม่นแม่นความคุณยายของว่าก็แม่น
เออ มันสิออกตรงอยู่เด้
แม่นค่ะ
แต่ว่ามันเปลี่ยนมือ
อืม
เออ
เอาก็จะเสียงหลากหลายในเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าอยู่ในบ้านงานพอดีครับ
เขานั่งเลยมันจะไปเสีย
นั่งรถไปรถได้
ก็มาถ่ายทำให้เบิ่งภาพบรรยากาศตอนห่อข้าวต้มนำครับผมเนาะว่า
ค่ะ
คุณยายได้เฮ็ดบุญบ้านอีหลีบ่ก็เฮ็ดอีหลีครับ ผมก็ตามที่คุณยายบอกครับก็คือ
แม่น
วันที่สามวันที่สามก็คือวันพรุ่งนี้ครับ
โทษเท่านั้นไอ้เอารองเท้าที่ตั้งผมมาให้ยาย
เอารองเท้ามาให้คุณยายนี่ลูก
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขของคุณยายนะคะ ในประจำงวดวันที่ สิบหก มกราคมนะคะท่านผู้ชมเนาะก็มาติดตามให้ต่อวีคเลยนะคะ ก็มีเป็นคุณยายคุณยายแก่นะคะ แล้วก็เป็นเด็กอายุ สอง ปีนะคะ เดินทางมาจากวัดนะคะ มาบอกตัวเลขคุณยายนะคะ คุณยายแก่นะคะบอกเป็น สามแปดศูนย์ แต่ว่าเด็ก สอง ปีนะคะ บอกเป็น แปดสามศูนย์ ซึ่งก็เป็นเลขตัวเดียวกันนะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นนะคะ ก็ลองพิจารณาดูได้นะคะ ใครที่ชอบนะคะก็เอาสมุดปากกามาจดไว้ได้นะคะ ส่วนใครที่อาจจะไม่ชอบนะคะ ก็ดูเพื่อความสนุกได้นะคะท่านผู้ชมเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะมินก็หามานะคะ หาตัวเลขมาหาความฝันมาให้ฟังก็เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมเนาะเพื่อเป็นแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลรัฐบาลนะคะท่านผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่ชอบนะคะเอมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้กับช่อง ไอสตาร์ Channel ด้วยนะคะ ก็ในคลิปนี้อาจจะมีเสียงรบกวนเยอะแยะมากมายนะคะ เพราะว่าก็เป็นญาติญาติญาติของคุณยายนะคะ มาช่วยห่อข้าวต้มนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ มินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ